สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ JaiJai Channel แฟนคลับตจวขอแจมค่ะ วันที่จัดทำคลิปนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง วันเสาร์นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานเนี่ยมีใครที่ว่ายิ้มแบบยาวๆกันบ้างไหมคะ มีความสุขมากๆใช่ไหมคะ วันศุกร์สมชื่อ คิดว่าทั้งไบรท์และวินเนี่ยน่าจะมีงานที่ทำด้วยกันอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจมาก จึงทำให้ไม่สามารถแชร์สตอรี่หรือว่าอัปเดตงานที่น้องๆทำอยู่ให้ดูได้ โมเมนต์คู่สดๆที่เคยมีมันก็ขาดหายไปทิ้งช่วงไปนาน เหมือนทุ่งข้าวที่ขาดฝน เป็นผืนนาที่แห้งแล้ง ทำให้แฟนคลับต่างก็เฝ้ารอ รอภาพโมเมนต์คู่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ ทางค่ายเนี่ยก็ปล่อย เอ็ม วี ที่เป็นผลงานของน้องวิน เพลงแค่ไหนก็ใกล้ มีชื่อเพลงภาษาอังกฤษว่า Closer ยอดวิวปัจจุบันเกือบ แปดแสน วิวแล้ว เป็นเพลงที่ทางค่ายแต่งมาเพื่อส่งเสริมการขายโทรศัพท์ vivo และได้นักแสดงนำจากเรื่อง เอฟ โฟร์ ที่คู่กับน้องวิน มาร่วมแสดงด้วยใน เอ็ม วี แหม ดราม่าเล็กๆก็เกิดนะคะ เพราะว่าคนที่คีปคู่เฉพาะไบรท์วินเนี่ย ต่างก็เข้าไปกดไม่ถูกใจมิวสิกวิดีโอนี้ ขอย้ำนะคะว่าเป็นเฉพาะบางกลุ่ม ก็เขาหวงของเขานะคะ แล้วก็ช่างเป็นความโชคดีนะคะ วันรุ่งขึ้นคือวันศุกร์เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ เขามีงานคู่พอดีไปถ่ายแบบลงนิตยสาร ถ้าใจใจเข้าใจผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนฟ้าประทานนะคะ
เอาอีกแล้ว โอ้
เป็นไงคะ ภาพที่เห็นขิงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพียงแค่ไม่กี่วินาทีจากการอัปเดตสตอรี่ของไบรท์ช่วยทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ทำให้ยอดทวิตพุ่งสูงปรี๊ดภายในวันเดียว ประหนึ่งว่าระบายระบายความโหยหา จริงๆก็น่ารักมากๆ พวกเขายังรักกันดีค่ะทุกคน เป็นการยืนยันว่านั่นน่ะ หมายถึง เอ็ม วี แค่ไหนก็ใกล้ เป็นเพียงงานนะ โอ้ยได้ใจไปเต็มๆ คือและทุกคนเชื่อไหมคะ แค่คลิปนั้นคลิปเดียวไม่กี่วินาทีอ่ะ ช่วยให้ทุกคนน่ะ ฮึบ ฮึบเข้ามาปั่นแท็กปั่นยอดวิว ทั้ง เอ็ม วี ทุกสิ่งอย่างซื้อสินค้า โหยมโหฬารมากๆ อารมณ์อยู่ประมาณว่าอยู่ที่ตลาดหุ้น แล้วอยู่ดีๆ หุ้นก็ขึ้นสูงสุด เนี่ยหนูเห็นพลังแห่งความรักของแฟนคลับหรือยังล่ะคะไบร์ทวิน แฟนคลับบางคนก็แอบนอยเรื่องภาพยนตร์ เราเป็นต้นขั้วของภาพยนตร์แท้ๆ ทำไมไม่ได้ฉายที่บ้านเราก่อน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็อย่างที่ใจใจพูดอยู่เสมอในหลายๆคลิปนะคะ ปล่อยทำตัวสบายๆ อย่าไปยึดติด เดี๋ยวโมเมนต์คู่ก็วิ่งมาหาเราเองค่ะ ที่เห็นได้ชัดเนี่ยนอกจากบรรดาแม่ๆแฟนคลับชาวไทยแล้วเนี่ย แฟนคลับอินเตอร์ก็ยิ่งหลงไหลได้ปลื้มกับลูกๆของเรามาก อินโดนะช่วยปั่นยอดวิวโดยการที่จ้างร้านเกมใช่นะคะ จัดให้หลายๆเครื่องกันไปเลย รักมากแหละดูออก แม่จีนก็ส่งของขวัญครบรอบวันบอกรัก ยี่สิบ เดือนห้า ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยมีภาพสวยๆจนกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆต้องไปเช็คอิน ต่างก็พากันถ่ายรูปไบรท์วิน ที่ตึกสูงกลางใจเมืองกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ รวมไปถึงการที่ว่าซื้อดวงดาวให้ไบรท์วินด้วยนะคะ และอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยถึงอีกมากมายหลายอย่าง เนี่ยเห็นไหมคะ เขารักศิลปินไทย แล้วพวกเราล่ะคะคนไทยด้วยกัน ลองดูไหม เรามาเรียนรู้กัน ไม่ต้องชอบมากก็ได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ไปพร้อมๆกันให้ก้องโลก จะมีซีรีส์สักกี่เรื่องคะ ที่การแสดงจบไปแล้ว แต่ตัวละครยังพูดคุยอยู่กับเรา ทั้งแฟนคลับ ตัวสารวัตรไทย ไบรท์วิน อยากให้ร่วมกันสร้างพลังบวก และเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกัน ให้นานแสนนาน แม้เราจะอยู่ตจวหรือต่างที่ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกัน แต่แค่ไหนก็ใกล้ จริงๆนะ
นี่ ขอมือ
ขอมือ หมอบ เก่งมาก
ขอมือ อืม
Ini P C satu sampai sepuluh. Ini P C lima belas sampai dua puluh lima.
คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม เพราะผมไม่ เหมือนใคร That's what I'm talking about. คืนคมตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชา แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น ก็คุณแค่เศร้ามองที่เขานั้นเปลี่ยนไป แต่ผมนั้นห่วงใยเพราะบางตรงนี้แล้วเปลี่ยนใจ ถึงว่าผมดูโจรแต่คุณจะปลอดภัย You never be alone เพราะว่ามีผมอยู่ปลอบใจ มีแค่เราสองให้ผมไปกอดใครก็สิ่งที่ผมต้องการก็มีแต่คุณกับกอดไง Oh, I just want you to know in your mind, in your soul, baby, It's the time to move on. เธอเป็นผมคงดีหน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มาก รักใครสักคนก็ต้องบอกว่าให้ยากเชื่อผมได้เลยก็ต้องบอกว่าโอเค You can trust me เพราะผมไม่โมไม่ทำให้คุณสนุกทำให้รู้สึกดีเพื่อได้ ไม่มีช่วงโปรโมชั่น just having fun all the time ไม่มี introduction มีพูดกับคุณแล้ว we smile จะมีเพียงคำมันว่าผมรักคุณจนวันตาย คุณคงไม่เคย